สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมษนะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ 1-15 ธันวาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ 30% ค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ King of Wands ค่ะ เป็นไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนาเมษนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหมือนว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ มีงานเข้ามามากมาย มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ หรือคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงาน แต่ว่ามันเป็นผลดีนะคะ การที่เรามีงานทำนะคะ มีความรับผิดชอบมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราได้รับความไว้วางใจนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ให้รับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ ซึ่งมีความสำคัญนะคะคุณอาจจะมีความเครียด มีความกังวลกับการงานบ้างนะคะ แต่ว่าคุณสามารถเอาอยู่นะคะ คนลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ เราจะเห็นหลายๆท่านเลย ไม่ว่าจะทำงานในองค์กรก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นข้าราชการก็จะขึ้นเป็นผู้นำนะคะ หรือแม้กระทั่ง ได้รับมอบหมายนะคะ หรือมีความรับผิดชอบ มีความโดดเด่นนะคะ มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงนะคะ มีการวางเป้าหมายตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ แล้วก็มีความพยายาม มีความอดทนนะคะ มีความใจร้อนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีน้ำใจให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นตัวตนของคนลัคนาเมษนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคุณมีความฉลาดนะคะ มีศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะประสบความสำเร็จอยู่ตลอดนะคะ แต่บางครั้งก็ต้องระงับอารมณ์นะคะ เพราะบางครั้งการที่เราเชื่อมั่นตัวเองสูง หรือมีความใจร้อนก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีนะคะ แต่ณช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณมีความใจร้อนนะ ณช่วงนี้เหมือนว่าคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำนะคะ มีการควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจที่แน่วแน่นะคะ และเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาชื่นชมเรานะคะ ให้ได้รับการช่วยเหลือก็ได้นะคะ หรือขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ แล้วคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็บางครั้งเวลาที่เรามีปัญหา ก็มีคนหยิบยื่นนะคะ หรือให้การอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือเรานะคะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลามากนักนะคะให้กับความรัก ถ้าคุณโสดอาจจะไม่ได้มุ่งมั่นกับความรักนะคะ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องเปิดอกคุยกันนะคะ เพราะคุณอาจจะมุ่งมั่นกับการงานนะคะ กับการหารายได้ ดังนั้นก็อาจจะไม่มีเวลาเอาใจใส่คนรักนะคะ การเงินนี่ถือว่ามีเข้ามานะ ถ้าไพ่ใบนี้ ไพ่ราชาถือไม้เท้ามีการงานที่มากขึ้น การเงินก็ย่อมดีไปด้วยนะคะ อาจจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ มีบางท่านที่มีปัญหาด้านการเงินนะคะ แต่ณตอนนี้เหมือนว่าการเงินของคุณเริ่มดีขึ้น ไพ่ใบที่2ค่ะ คุณได้ Strength นะคะ เป็นไพ่หญิงแกร่ง เราจะเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้ นะคะบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งความอดทนของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลัคนาเมษนะคะ ซึ่งคุณมีอยู่แล้ว ความมานะพยายามบากบั่นนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ทำสำเร็จ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วย ณ ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ มีหลายๆท่านเลยนะคะ ซึ่งเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เวลาที่มีคนเข้ามาหาผลประโยชน์กับเรานะคะ เอาเปรียบเรานะคะ หรือเวลาที่เราได้ดีแล้วคนก็มาห้อมล้อมเรา แต่ณตอนนี้คุณเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต คุณมุ่งมั่นกับการงาน การเงินแล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สนใจคนรอบข้างนะคะ ซึ่งเป็นการดีนะ คนเราเนี่ยเวลาที่มีเพื่อนนะคะ ขอให้เลือกเพื่อนที่มีคุณภาพนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่สามารถช่วยเหลือคุณในยามตกทุกข์ได้ยากได้นะคะ ไม่ใช่เพื่อนกินนะคะ ขอให้มองหาเพื่อนแท้ คนลัคนาเมษเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ ในวันที่คุณประสบความสำเร็จ จะมีคนห้อมล้อมคุณ แต่เวลาที่คุณพบปัญหาจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ดังนั้นณตอนนี้ที่บอกว่าคุณให้ความสำคัญกับตัวเอง คุณให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัว คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ นี่คือข้อดีนะ ดังนั้นถึงบอกว่าณตอนนี้คุณเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะคะ คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นก็จะมีคนเมตตาคุณนะคะหรือแม้กระทั่งบางครั้งความเชื่อมั่นของคนลัคนาเมษนะคะ อาจจะทำให้บุคลิกเหมือนคนเป็นคนดื้อรั้น แต่แท้ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ มีความเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ ดังนั้นเวลานี้ ขอให้ถอยห่างนะคะ กับคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์นะคะ แล้วชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะไพ่ The Strength ก็ยังพูดถึงความอดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งมั่นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือแม้กระทั่งผู้หญิงนะคะ คนลัคนาเมษก็จะมีความเก่งนะคะ เทียบเท่ากับผู้ชายทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ด้านความรักไม่โดดเด่นนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงลัคนาเมษในช่วงนี้ความแข็งแกร่ง ความอดทน ความมุ่งมั่นนะคะ ที่พยายามเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อาจจะทำให้คนเกรงกลัวคุณก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เลือกคุณเป็นคนรักนะคะ แต่ก็ยังมีหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชมคุณนะคะ การที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในโลกปัจจุบันนี้ นั่นหมายความว่ามีคนชื่นชมคุณมากมายนะคะ อย่าไปท้อแท้นะ ณช่วงนี้เป็นเหมือนเวลาที่คุณมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการหารายได้ ถ้าความรักไม่โดดเด่นก็ไม่ต้องไปแคร์นะคะคุณมีคู่อยู่แล้วเพียงแต่ณตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะในวันที่ 1-15 ธันวาคมเท่านั้นนะซึ่งมันอาจจะออกมาในรูปแบบของการทำงานของเรานะมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะให้ประสบความสำเร็จก่อนปีใหม่ก็ได้นะถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันแต่ก็เข้าใจกันดีนะความรักไม่ได้มีปัญหานะคะไพ่ใบที่3ค่ะคุณได้ Two of Pentacles เป็นไพ่2เหรียญจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณมีปัญหาด้านการเงินการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นมีการหมุนเวียนนะหรือมีการหมุนเงินไม่ได้หมายความว่าการที่เราหมุนเงินนั่นหมายความว่าเรามีปัญหาการเงินนะมีหลายๆท่านเลยมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินมีรายได้เข้ามามีรายจ่ายออกไปนะคะ มีบางท่านมีเงินเก็บอยู่แล้วแต่ไม่อยากไปแตะต้องเงินนั้นนะคะก็อาจจะเอารายได้ที่รายได้ต่อแต่ละวันเพื่อมาเป็นรายจ่ายนะคะคือความฉลาดนะคะเราอย่ามองว่าบางท่านมีการหมุนเงินนั่นหมายความว่าเขามีปัญหาการเงินไม่ใช่นะมีหลายๆท่านที่มีความฉลาดในการจัดการนะคะในรูปแบบของการใช้จ่ายเงินนะคะดังนั้นในความกังวลด้านการเงินของคุณเริ่มหมดไปนะคุณเริ่มเข้าใจคุณเริ่มมีการวางแผนนะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นขอให้ระมัดระวังนิดนึงถ้าคุณทำธุรกิจร่วมกับใครนะ ถ้าคนลัคนาเมษเนี่ยทำธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ถ้าคุณทำงานร่วมกับใครขอให้ระมัดระวังการลงนามเอกสารสัญญานะคะหรือการทำธุรกรรมต่างๆนะคะบางครั้งหุ้นส่วนของเราอาจจะ มีความผิดพลาดก็ได้นะเราอาจจะมีผลมาถึงคุณนะคะขอให้มีความรอบคอบใน15วันเท่านั้นนะแต่คุณจะผ่านไปได้นะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของคนลัคนาเมษได้เป็นอย่างดีนะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่มันขึ้นอยู่กับความมานะพยายามบากบั่นอดทนทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการวางแผนนะคะในการใช้ชีวิตนะคะคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นหมายความว่าคุณมีการเคลื่อนไหวนะถ้าคุณอยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเรามันขึ้นอยู่กับตัวเราเองถ้าเราคิดเราฝันแล้วเราลงมือทำมีการเคลื่อนไหวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีแต่ถ้าคุณคิดคุณฝันแล้วคุณไม่ลงมือทำมันไม่มีการเคลื่อนไหวมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นถึงบอกว่าคนลัคนาเมษในช่วงนี้ความกระตือรือร้นของคุณมันมีแน่คุณมีพลังของความเป็นนักสู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจมันจะเห็นผลปัญหาต่างๆด้านการงานคุณจะสามารถแก้ไขได้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายสถานที่อยู่ก็ได้นะคะ มีหลายๆท่านได้รับการมอบหมายนะให้ไปรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่สูงขึ้นแต่ต้องมีการย้ายสถานที่ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะคะแต่คนลัคนาเมษเป็นคนที่ใฝ่รู้เป็นคนที่ใฝ่ที่จะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ย่อมได้ผลที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตของคนลัคนาเมษจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับขั้น น้อยคนที่จะชีวิตของคุณขึ้นสูงและลงต่ำไม่มีนะคะคนลัคนาเมษจะพยายามไต่เต้านะคะเพื่อให้ประสบความสำเร็จทีละขั้นนะคะเพื่อครอบครัวของเราเพื่อคนที่เรารักหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนี่คือข้อดีนะถึงบอกว่าชีวิตของคนลัคนาเมษเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำแล้วคุณก็สามารถทำให้ได้เป็นผลสำเร็จและเป็นผลที่ดีด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์บ้างนะคนลัคนาเมษเนี่ยบางทีที่มีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์การที่เราพูดจากับคนรักอาจจะไม่เข้าใจกันหรือใช้คำพูดที่ผิดการสื่อสารที่ผิดหรือการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเรามันอาจจะมีผลกับความรักนะคะก็ขอให้ใจเย็นนะคะขอให้เปิดอกคุยกันนะคะคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการเงินแต่ความรักของคุณอาจจะมีปัญหาแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะแล้วเชื่อมั่นว่าคนลัคนาเมษจะเข้าใจในความเป็นตัวตนของตัวเองและคนรักนะคะก็ขอให้พยายามถนอมน้ำใจกันนะคะ ไพ่ใบที่5ค่ะคุณได้ Four of Cups เป็นไพ่สี่ถ้วยเราจะเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้นะคะในภาพเนี่ยจะบ่งบอกถึงการที่เรานิ่งนะคะก็อาจจะมีความหงุดหงิดใจความรำคาญใจของคนรอบข้างคนลัคนาเมษบางครั้งเนี่ยไม่ได้โกรธตัวเองไม่ได้หงุดหงิดกับตัวเองแต่พยายามที่จะถอยห่างจากคนอื่นแล้วก็คนอื่นเข้ามาพยายามใกล้ชิดเรานะก็อาจจะหงุดหงิดนะคะรำคาญใจบ้างนะคะหรืออยู่ในภาวะที่อึดอัดอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราแล้วเราไม่อยากต้องการช่วยเหลือเขานะคะหรือเราอาจจะหงุดหงิดใจนะคะรำคาญใจในโลกปัจจุบันนี้นะคะเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราไม่จำเป็นต้องแคร์ใครนะคนที่เราควรแคร์ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักเท่านั้น คนรอบข้างนะคะหรือคนที่ไม่ได้สนิทกับเราคนที่ไม่ได้มีผลกับเรานะคะก็อาจจะถอยห่างนะคะไม่จำเป็นต้องไปคิดหรือหงุดหงิดใจนะคะหรือไปใส่ใจเขานะคะขอให้มุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะเราทำงานนะคะหารายได้แล้วก็เพื่อคนในครอบครัวของเราเท่านั้นนะคะไพ่บทสรุปค่ะคุณได้ justice ค่ะเป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการกระทำของคุณผลจากสิ่งที่คุณทำนะมันเป็นเหตุเป็นผล การที่เรามุ่งมั่นนะคะตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วอยากประสบความสำเร็จมันใช้ความพยายามความมุ่งมั่นความอดทนนะคะหรือแม้กระทั่งสติปัญญาของเรามันก็จะเห็นผลนะคะมันมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองไพ่เป็นสิ่งหนึ่งนะที่ทำนายว่า ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะมันก็อยู่ภายใต้ของการทำงานของคุณนะคะการลงมือทำหรือความฝันที่คุณตั้งใจแล้วว่าคุณสามารถทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้แค่ไหนแล้วเชื่อมั่นนะคนลัคนาเมษจะทำได้นะเพราะไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงความยุติธรรมความเสมอภาคความเป็นจริงนะคะที่มันเกิดขึ้นการตัดสินใจนะทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ การตัดสินใจของคนลัคนาเมษนะคะณตอนนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขึ้นอยู่กับเจ้านายด้วยนะเขาอาจจะมองเห็นความสามารถของคุณในอดีตนะผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณความอดทนของคุณความตั้งใจของคุณแล้วก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณใฝ่รู้เรียนรู้แล้วก็มาใช้เพื่อกับการงานของคุณมันจะเห็นผลนะคะหรือแม้กระทั่งความรักถ้าคุณโสดแล้วโอกาสที่คุณจะพบรักกับใครสักคนมันก็เป็นเหตุและเป็นผลเหมือนกันอาจจะเป็นไปได้พบรักในที่ทำงานพบรักจากการเดินทางนะคะหรือมีการประสานงานติดต่อนะคะแล้วก็ได้พบรักแต่ไม่ได้มีความชัดเจนขนาดนั้นณตอนนี้คนลัคนาเมษเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการงานกับการหารายได้ความรักเนี่ยมาทีหลังนะคะถ้าดูภาพรวม เชื่อมั่นนะว่าคนลัคนาเมษเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จและความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าอย่ายอมแพ้นะไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้มีความอดทนมีความตั้งใจเป็นตัวของตัวเองนะคะคุณมีความสามารถมีศักยภาพที่เพียงพอนะคะแล้วก็การที่คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนั่นหมายความว่าตัวตนของคุณเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้ชนะนะคะแล้วก็เป็นผู้ชนะอย่างถูกต้องนะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขออวยพรขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขนะคะปราศจากความทุกข์มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในธุรกิจนะคะสมหวังสมปรารถนา มีสติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภนะคะเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนนะคะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนแล้วก็เมตตานะคะมีความอดทนมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะขอให้ยึดมั่นนะคะในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ